กราบเรียนท่านประธานนะครับวันนี้นะครับงานดีงามพระรามเก้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ผมในฐานะผู้จัดร่วมนะครับ ขอกล่าวเปิดงาน ว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้เป็นอย่างไรนะครับ เป็นการร่วมมือระหว่างนะครับชมรมเว็บคลับไทยแลนด์นะครับ แล้วก็ทททเขาใหญ่ ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นรัก และที่ขาดไม่ได้เลยครับฟอร์จูนทาวน์นะครับขอเสียงปรบมือกับฟอร์จูนทาวน์ด้วยนะครับ การจัดงานครั้งนี้นะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนะครับ มาเปิดร้านค้าเพื่อจำหน่ายสินค้าและแนะนำสินค้า ไม่ว่าจะเป็น โอ ท็อป เอส เอ็ม อี นะครับ จากเขาใหญ่ หรือพี่ๆนักข่าว นะครับ มาเปิดร้านกันนะฮะ ก็รวมถึงการประกวดหนุ่มสาวพระนครปีที่สามซึ่งเป็นประเพณีธรรมเนียมของฟอร์จูนอยู่แล้วนะครับ จัดทุกปีนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสทาง ตัวจริงเองนะครับ มาจัดงานในครั้งนี้ด้วย ต่อไปขอพบกับพี่ก๊อฟนะครับชมรมเว็บไทยแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของชมรมเว็บคลับไทยแลนด์นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆฟอร์จูนและก็ท่านจากทททนะคะ ที่ช่วยทำให้งานในวันนี้เนี่ย มีสีสันแล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็ มีความ อลังการมากขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ เราอยากให้กลุ่มของชมรมเว็บคลับไทยแลนด์ซึ่งมีเครือข่ายน้องๆสื่อมวลชน ทั้งส่วนหนังสือพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ และเว็บไซต์ได้มีโอกาสร่วมเดินไปด้วยกันเพื่อความมั่นคงของตัวเองและของสังคมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ เรียนเชิญทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีกับเราสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพัชนะวัฒนเสถียรค่ะ ผู้แทนจากสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะ กล่าวถึงการมีส่วนร่วมในการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้แบบรู้สึกแปลกๆนะคะ ปกติแล้ว ปกติแล้วจะอยู่เขาใหญ่นะคะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ต้องถือว่าถ้าพูดตามภาษาท่องเที่ยวคือเป็น preferred destination ก็คือที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมในขณะนี้นะคะ แม้ว่าช่วงนี้คนจะหนีไปเที่ยวทะเลเป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วเขาใหญ่นั้นเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ที่สุดของกรุงเทพนะคะ ขับรถไปไม่ถึงสองชั่วโมง แล้วตอนนี้เนี่ย มอเตอร์เวย์ลำตะคองเปิดแล้วนะคะ แม้ว่าจะเป็นช่วงระยะๆ วันที่แปดนะคะก็จะได้เที่ยวที่พระรามเก้า ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทางฟอร์จูนนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่และจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณสถาบันอาหาร ขอบคุณพี่ก๊อฟพี่จิมนะคะเว็บบอร์ด เว็บ ขอโทษ ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าปกติไม่เคยพูดกลางสี่แยกแบบนี้นะคะ ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามพระรามเก้าจริงๆนะคะ ขอให้ เราน่าจะได้จัดงานอย่างนี้กันอีก เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ สองสาม ปีที่กว่าจะฟื้นฟูกันได้ แต่ว่าก็ต้องอาศัยการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในนะคะ แล้วในนามของนายกในนามของสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ได้ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะไปเที่ยวเขาใหญ่นะคะ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เมื่อสักครู่คุณพัชนะบอกว่าอยู่กลางสี่
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาร่วมเปิดงาน ดีงามพระรามเก้า at ฟอร์จูนทาวน์ จัดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลาน หน้าศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ ซึ่งเป็นการผนึกพลังระหว่างศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก ชมรมเวฟคลับไทยแลนด์ สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ บางกอกทูเดย์ รวมถึงกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ส่งเสริมและสนับสนุน ตลาดนัดททมาหลายครั้ง โดยเฉพาะบริเวณที่ทำการ สำนักงานทททจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้นำสินค้าทั้งของกินของใช้หลากหลายประเภท มาจัดจำหน่ายให้ผู้ซื้อในราคาย่อมเยา สำหรับงานงานพระรามเก้า at ฟอร์จูน นับเป็นการงานหนึ่งที่ททต้องให้กำลังใจกับผู้จัดงาน และผู้ผู้ร่วมจัดงานทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน เศรษฐกิจยังไม่เสถียร ทำให้หลายคนดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบาก งานดีงามพระรามเก้า at ฟอร์จูนทาวน์ จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยประคับประคองให้ทุกภาคส่วน ผู้ประกอบการสื่อมวลชน ตลอดจนกัลยาณมิตร ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างขวัญกำลังใจให้กับชีวิตในยามนี้ กระผมในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเป็นพลังใจในการจัดงานดีงามพระรามเก้า at ฟอร์จูน ให้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ คุณคงกฤษด้วงเงินค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสินค้าการท่องเที่ยวนะคะเรียนเชิญอยู่บนเวทีกับเราสักครู่หนึ่งนะคะ และโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณจักรพันธ์ปิยะพฤกษพันธ์ผู้บริหารศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ขึ้นกล่าวแสดงความยินดีกับคณะผู้จัดงานและผู้สนับสนุนการจัดงานวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ
เรียน คุณนวรัตน์พุทธนันท์ผู้ปรึกษา และผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณคมกฤษร่วงเงินนะครับ รองผู้การฝ่ายสินค้าการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปัญชนะพัฒนเสถียร สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ คุณกฤษสุวรรณกุลนะครับประธานชมรมปันน้ำใจ ครับ คุณนาริฐาจ้อยเฮ บรรณาธิการบริหารยูนิมิตนิวส์ครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมในนามตัวแทนบริษัทแดงจำกัดมหาชนนะครับผู้บริหารศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ เป็นความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านทั้งหลาย ได้ให้เกียรติร่วมงานนะครับดีงามพระรามเก้า ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ผู้ประกอบการ ชาวโคราชครับพี่น้องชาว ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะสนับสนุนสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ครับ ผู้ประกอบการและสื่อมวลชนได้ออกบูธจำหน่ายสินค้า ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นต่อเนื่องจนถึงวันที่สามเมษายนนะครับ การจัดกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับหากความพันธมิตรที่ดีนะครับ ในวันนี้ผมขอขอบคุณคณะผู้ร่วมจัดงานได้แก่ ชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรักนะครับ ชมรมเว็บคลับไทยแลนด์นะครับ สมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ ประกอบเจ และที่สำคัญนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ ประกอบการสนับสนุนเผยแพร่การจัดงาน ดีงามพระรามเก้าฟอร์จูนทาวน์ครับ